กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูได้เข้าใจเรื่องกายวิญญัติรูป ที่เป็นเหตุให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปตามเจตนาแล้ว แต่หนูยังมีข้อสงสัยในกระบวนการที่คล้ายคลึงกัน แต่มีความซับซ้อนยิ่งกว่า นั่นก็คือการพูดเจ้าค่ะ เวลาที่หนูต้องการจะกล่าวคำว่านมัสการ หรือสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ อะไรคือสิ่งที่ทำให้กลุ่มรูป คือปาก ลิ้น และลำคอ สามารถเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำที่มีความหมายตามความตั้งใจของจิตได้ หนูอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ช่วยวิเคราะห์เจาะลึกไปที่วจีวิญญติรูปเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา โยมได้ถามถึงรูปธรรมที่เป็นดังทูตสื่อสารของจิตใจแล้ว วจีวิญญติรูปนี้เป็นรูปที่เกิดจากจิตเช่นเดียวกับกายวิญญัตแต่ทำหน้าที่ที่ละเอียดอ่อนกว่า คือการแปลงเจตนาให้กลายเป็นคลื่นเสียงที่มีความหมาย วันนี้หลวงพ่อจะอธิบายถึงปรมัตถ์แห่งวาจาให้โยมได้เข้าใจ ก่อนอื่นมาดูสภาวะความหมายที่แท้จริงของมันก่อน คนทั่วไปเมื่อได้ยินคำพูดก็จะเข้าใจว่าเสียงออกมาจากปากโดยตรง แต่นั่นเป็นเพียงผลลัพธ์สุดท้าย ในทางปรมัตถ์แล้ว วจีวิญญติรูป คือสภาวะรูปธรรมชนิดพิเศษที่เกิดจากจิต มีลักษณะที่แปรเปลี่ยนไปตามความตั้งใจ และเป็นเหตุให้เกิดการเปล่งเสียงเป็นถ้อยคำที่มีความหมายตามความตั้งใจของจิตได้ มันไม่ใช่ตัวเสียง แต่เป็นพลังงาน หรือรูปแบบการสั่นสะเทือนที่จิตสร้างขึ้น แล้วส่งไปควบคุมอวัยวะในช่องปากและลำคอให้ทำงานประสานกัน จนเกิดเป็นการกระทบกันของอากาศ และเปล่งออกมาเป็นเสียงพูดในที่สุด อุปมา วจีวิญญัตเปรียบเหมือนรหัสมอร์สที่ส่งโดยเจ้าหน้าที่วิทยุโทรเลข จิตของเราเปรียบเหมือนเจ้าหน้าที่วิทยุที่ต้องการจะส่งข้อความ ข้อความนั้นคือความตั้งใจจะพูด วจีวิญญติรูปก็เปรียบเสมือนสัญญาณรหัสมอร์สที่เจ้าหน้าที่เคาะออกไป สัญญาณรหัสมอร์สนี้ไม่ใช่ตัวข้อความโดยตรง แต่เป็นรหัสที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อนำไปแปลงเป็นเสียงที่เครื่องรับปลายทางได้รู้ ส่วนอวัยวะในช่องปากก็คือเครื่องส่งสัญญาณที่ทำหน้าที่แปลงรหัสมอร์สนั้นให้กลายเป็นคลื่นเสียง
ถ้าเช่นนั้นลักษณะเฉพาะของมันก็คือการทำให้เกิดการพูดใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง ลักษณะเฉพาะของมัน คือวจีกัมโมเหตุตายะ ปริวัตนะลักษณะ คือมีการยังรูปให้แปรเปลี่ยนไป เพื่อเป็นเหตุแห่งการกระทำทางวาจาเป็นลักษณะ ลักษณะเฉพาะของมัน คือการเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้กลุ่มรูปในช่องปาก สั่นสะเทือนและเปลี่ยนแปลงไปเพื่อสร้างเสียงพูด อุปมา เปรียบเหมือนการดีดสายพิณ สายพิณเปรียบเหมือนเส้นเสียงในลำคอ วจีวิญญติรูปก็เปรียบเหมือนนิ้วมือของนักดนตรีที่ดีดลงบนสายพิณ ลักษณะเฉพาะของนิ้วมือคือ การทำให้สายพิณสั่นสะเทือน จนเกิดเป็นเสียงดนตรีที่ไพเราะ ฉันใดก็ฉันนั้น แม้เราจะมองไม่เห็นพลังงานที่นิ้วส่งไป แต่เราได้ยินผลคือเสียงดนตรีที่ไพเราะ ฉันนั้นก็ฉันนั้น แม้เราจะมองไม่เห็นวจีวิญญัต แต่เราได้ยินผลคือคำพูดที่สื่อความหมาย
เป็นอุปมาที่ทำให้หนูเข้าใจได้ง่ายมากเจ้าค่ะ แล้วลักษณะอาการที่ปรากฏของมันเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ปัจจุปฐานอาการที่ปรากฏแก่ปัญญาของโยคีคือ วจีทุจริตาทีนัง ปทัฏฐานปัจจุปฐาน คือมีการเป็นเหตุแห่งวจีทุจริตและวจีสุจริตเป็นอาการปรากฏ เมื่อโยคีกำหนดพิจารณา จะเห็นว่าคำพูดที่ดี เช่นการกล่าวธรรม หรือคำพูดที่ชั่ว เช่นการกล่าวคำหยาบนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีพลังงานชนิดหนึ่งที่เป็นต้นเหตุหรือตัวขับเคลื่อนมาจากจิต สภาวะที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการพูดดีและชั่วนี้แหละ คืออาการปรากฏของวจีวิญญติรูป อุปมา เปรียบเหมือนการพิมพ์ข้อความบนแป้นพิมพ์ จิตเปรียบเหมือนผู้พิมพ์ ความคิดคือข้อความที่ต้องการจะสื่อ ส่วนวจีวิญญติรูปก็คือการกดแป้นพิมพ์ หน้าที่ของการกดแป้นพิมพ์ คือการถ่ายทอดข้อความในใจของผู้พิมพ์ ให้ไปปรากฏเป็นตัวอักษรบนหน้าจอเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านและเข้าใจ
เป็นอุปมาที่ทำให้หนูเข้าใจได้ง่ายมากเจ้าค่ะ แล้วเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดรหัสมอร์สหรือการกดแป้นพิมพ์นี้คืออะไรเจ้าคะ
ปทัฏฐาน เหตุใกล้ให้เกิดนั้นมีเพียงอย่างเดียวคือจิต วจีวิญญติรูปเป็นรูปที่เกิดจากจิตสมุฏฐานเท่านั้น เช่นเดียวกับกายวิญญัต มันคือการแสดงฤทธิ์ของจิตโดยตรง ไม่สามารถเกิดขึ้นจากกรรม อุตุ หรืออาหารได้เลย อุปมา เปรียบเหมือนเสียงจากรายการวิทยุ เสียงพูดของดีเจที่เราได้ยินจากวิทยุนั้น มีเหตุใกล้เพียงอย่างเดียวคือคลื่นวิทยุที่ถูกส่งมาจากสถานี
เสียงไม่ได้เกิดจากตัววิทยุเอง หรือจากสภาพอากาศ วจีวิญญติรูปก็เช่นกัน มีจิตเป็นสถานีส่งสัญญาณแต่เพียงอย่างเดียว ดังนั้นนะโยมวาสนา เมื่อโยมเปล่งวาจาใดออกไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ไพเราะ หรือคำพูดที่หยาบคาย ขอให้โยมจงใช้ปัญญา พิจารณาให้ทะลุเข้าไป ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราที่กำลังพูด แต่เป็นเพียงการทำงานของวจีวิญญติรูป ซึ่งเป็นกระแสคำสั่งที่จิตส่งมาควบคุมกลุ่มรูปในช่องปากนี้ ชั่วคราวเท่านั้น มันเป็นเพียงสภาวธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วแวบเดียว แล้วก็ดับไปพร้อมกับเจตนานั้นๆ เมื่อกำหนดรู้ได้เช่นนี้ ความยึดมั่นว่านี่คือคำพูดของเราก็จะค่อยๆคคลายลง เหลือเพียงการเห็นว่ามันคือกลไกที่นามธรรมใช้สื่อสารผ่านรูปธรรมเท่านั้นเอง
สาธุ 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 เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูได้เข้าใจแล้วว่าคำพูดที่หนูคิดว่าเป็นของหนูมาตลอดนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงรูปธรรมที่เกิดดับอย่างรวดเร็วตามอำนาจของจิต มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเลย หนูจะนำความเข้าใจนี้ไปเพียรเจริญสติในการพูดจาให้มากยิ่งขึ้นต่อไปเจ้าค่ะ กราบนมัสการ